อย่าออกเสียงนะ
โทรศัพท์
โทรศัพท์อะไรอ่ะ
โทรศัพท์มือถือ
ถูกคำที่ 1เอาเปลี่ยนคำที่ 2เร็วดิเปลี่ยนคำที่ 2เลยต้องเอาเริ่ม
มอไซค์
ไม่ใช่อะไรเร็วเร็วเร็วมาอีก
รถยนต์
ถูกต้อง สองคำแรกฝ่ายชายได้ไปแล้ว2คะแนนต่อไปตาใคร พี่จ๊อบเป็นคนอย่าดูโทนอย่าหันมาครับ พร้อมยังจ๊อบเอาเริ่ม
ข้าว ดินสอ
ถูกเปลี่ยนคำทีมฝ่ายชายเก่งเว้ยต่อไป อะไรล่ะดื้อเนี่ยดื้อเนี่ย ก็ทำแต่อย่างเงี้ยดื้อๆเลยทำอะไรดีแล้วทายแล้ว
เชือก
เฮ้ยเกือบแล้วเกือบผิดแล้วอ่ะแล้ว
เหยือกน้ำ
เฮ้ย อะไรล่ะพี่จ๊อบเร็วใบ้ให้ดีๆแล้ว
ยังไงเนี่ย แล้วคนยังลบ
โอ้ย
ไม่ใช่กล่องดินสอ
โอ้โหไปแล้วเห็นไหมคนไทยเก่งมากเลยเนี่ยพยายามพี่จ๊อบชี้แล้วชี้แล้วอะไรแล้ว
ข้างบน หน้าต่าง
อะไร อะไรนะ
ไฟ
ไฟอุ้ยไฟยังไม่ครบยังมีคำนำหน้าด้วย
ไฟฟ้า
อะไร
ไฟหลอด
สลับที่กันเอาใหม่9 8 7
ไฟ
เมื่อกี้ไฟหลอดแต่กลับที่กัน
หลอดไฟ
เออ
อะไรหลอด
พร้อมยัง อ้วนพร้อมยังเหงื่อแตกซิกเหงื่อแตกซิก พร้อมนะ1 2 3เริ่ม อะไรเนี่ยเอาเกาหัวคันคันแล้วคัน เอาชี้ชี้แล้วมันอยู่ตรงไหนบ้างแล้ว ไอ้นี่ก็ไม่มีหลุดปากมันก็ทำไม่ได้ อุ้ยกระเบื้องแตกตีน้อย
ใครท
เดี๋ยวกระเบื้องแตกอยู่เฉยๆครับ
ปลั๊กไฟ
โอ้ยมันจะหลุดมาได้หนึ่งคำเร็วเร็วเร็วสกูตเตอร์อะไรไม่ใช่แล้ว เร็ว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 
สายไฟ อะไรนะ
อะไรเร็วรีบทายรีบทายเร็ว เร็วเร็วเอา งงง
นี่ก็หันไม่เทียนดู
เออเร็วเร็วทายมาเร็ว
ปอนเอาป้ายลงปอนเอาป้ายลงเอาป้ายเก็บ
หมดเวลา โอ้คำแรกหมด เริ่ม
ไม่รู้พูด
ทายมาสิ ทายมาเร็วโปรด
เฮ้ยพี่
มา ปรับฟาวปรับฟาวแพ้ปรับฟาว
ต้องอะไรจะบอก
คำที่ 1เริ่ม
อะไรวะ
ปูน บ้าน ถูกต้องได้หนึ่งคำต่อไปคำที่สอง ทำท่าชี้อะไรทำท่า ทำท่าดิ
สี่ เข่า แข้ง
ทำท่าดิมันทำยังไงตัวมันเป็นยังไงทำให้พี่โต้งดูดิ ทำท่าดิอ่ะเร็วลงไปทำท่าเร็ว
หมา
เอารู้ได้ไงวะ
เอา
เอาเร็วอ่ะพอค่ะดู บอลตีน้อยจะหันมา โน่โชว์
แก้วดัง
ทำดีๆสิใบดีๆสิปอน
เป็นว่าอะไรวะ
ด้วย
อะไรนะ ถ้วยไม่ใช่ เอาใบใหม่ปอนทำดีๆ
ไอศกรีม
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเร็วของกินของกินแล้ว เร็วเร็วเร็วจะหมดเวลาแล้วนะ หมดเวลา เอาเกมคำนี้ไปสลับที่ อะไรอะ ชี้เอาอะไรอะ ข้าว อะไรอะ
ต้นไม้
เอาง่ายเห็นไหมคิดคำศัพท์มาคำต่อไป
จักรยาน
ถูกเอาเห็นไหมคิดคำเอาไป
อะไร
แน่ๆเอาเริ่ม
อะไร ลิง
เอาถูกเองเอาคำต่อไป
อ่านไม่ออก
ได้ยังเอางงเดี๋ยวต้าก็ทายว่าลิงอีกเราเกาหัว เอาใบสิอ่านออกปะเนี่ยอ่านออกปะอ่านออกใบสิทำยังไงดีอะ เร็วเร็วใบเร็ว เอา เร็วเร็วเร็วใบยังไงเอาพันหัวอีกเดี๋ยวก็ยาสระผมมาหรอกพันหัว อะไรอะใบยังไงดีอะเร็วทำเร็ว นี่เอาใบไม่ถูกอีกเอางง หมดเวลา
อะไรวะเองอะไรวะ
ทำหน้าอย่าออกเสียงอ่านสิเดี๋ยวแพ้นะ เอาหมดเวลาคนอ่านอ่านไม่ออกอีกครูเว้นคำ ได้เปล่าเร็วเอาอ่านเร็ว อ่านเร็ว โน่หันมาโน่อ่านไม่ออกไม่เป็นไร10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ตาเลพอดีหมดเวลา อ่ะต่อไปเร็ว ทำอะไรเร็ว
ฮะ
อะไรอ่ะเอาเร็วเร็วจะหมดเวลาเร็ว เร็ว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 ปอน
มีเหา
ตีน้อย
มี
เร็วเร็วช่วยเพื่อนๆคิดท่าสิผู้ชายอ่ะไม่ช่วยเพื่อนๆเลยมองแต่อย่างอื่นอยู่อ่ะไม่ช่วยเพื่อนเลยจะใบ้ยังไง ฮะเอา หมดเวลา
อ่า